ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมใช้วิธีการดูดวงแบบสมาธิขั้นสูงนะครับ แล้วผมก็ฝึกลมหายใจโพเพทัส หรือสมาธิโพเพทัส ตั้งแต่ 3 ขวบนะครับ ปัจจุบันวันนี้ผมอายุ 56 ปี ที่ผ่านมาวันที่ 11 เดือน 11 ปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ จะบอกคุณผู้ชมว่า มีคนเขียนคอมเมนต์มา แล้วก็บอกว่าเชื่อเลยว่าผมนี่มีสมาธิขั้นสูงจริงๆ แล้วก็มันได้ผลจริงๆ ที่เขาพูดอย่างนั้นก็เพราะว่ามีท่านหนึ่งเขียนมาบอกว่า การที่ผมนอนและแนะนำให้คุณผู้ชมนอน 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง แล้วโดยส่วนตัวผมนอน 12 ชั่วโมงเนี่ย แล้วผมอยู่กับสมาธิตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ก็เลยเป็นที่บ่งชี้และเป็นที่น่าเชื่อได้ว่าคนเราสามารถนอนได้ถึง 12 ชั่วโมง โดยอยู่กับสมาธิ แสดงว่าคนคนนั้นต้องไม่เครียด ไม่กังวล ไม่วิตก เป็นการนอนพักผ่อนแบบสดชื่นจากภายในสู่ภายนอก คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีคนมากมายนอนไม่หลับ มีเรื่องกังวล มีเรื่องคิดมาก มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ แล้วหลายคนก็มีความรู้สึกว่าถ้านอนแล้วรู้สึกมึนศีรษะปวดหัว ต้องตื่น หรือบางคนก็รู้สึกกระสับกระส่าย เพียงแค่นอน 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็เพียงพอ แต่คนที่สามารถนอนได้โดยหลับลึกแบบโพเพทัสก็คืออยู่กับลมหายใจ เข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้น ตลอดเวลา ตลอดระยะเวลา 12 ชั่วโมงที่นอนอย่างมีความสุข แสดงว่าคนคนนั้นอยู่กับสมาธิได้อย่างแน่วแน่ นี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมเขียนมาหาผม แล้วบอกว่าเป็นความโชคดีที่ได้รู้จักช่องของผมช่องหมอแกนโพเพทัส ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือการที่เราลงมือทำได้โดยไม่ต้องใช้เงิน แต่มันจะต้องคุ้มค่าและมีประโยชน์ที่สุดในชีวิตของเรา อะไรคือประโยชน์ที่ดีที่สุดล่ะ ถ้าสมมุติเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้า มันมีอายุการใช้งาน ถ้าเราจะมีอาหาร1จาน มันก็อยู่ได้ไม่เกินวัน ถ้าไม่แช่ตู้เย็นนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมจะแช่ตู้เย็นก็ได้ แต่ถ้ามันบอกว่าจะบูดหรือจะเสียภายใน3 เดือน 1 ปี มันก็ต้องเสีย เหมือนรถยนต์ก็เหมือนกันครับ เวลาเขาจะตรวจสภาพรถหรือเช็คระยะ ก็มีสองทางเลือก คือระยะเวลาหรือระยะ mileage ก็คือว่าไมล์ของเราไปถึงแค่ไหน เช่นทุกหมื่นทุก20,000 กิโลเมตรแล้วก็เช็ค ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จีรังถาวร ยกเว้นลมหายใจของเรา ถ้าเราให้การดูแลมันนะ แต่ถ้าเราไม่ให้การดูแลเราสูบบุหรี่กินเหล้าเที่ยวเตะดึกดื่น เสพยาเล่นการพนัน เราหมดตัว แล้วสภาพร่างกายก็หมดไปด้วย ผมนี่โชคดีอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมหลายๆครั้ง ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ผมอายุ56ปี ผมไม่เคยสูบบุหรี่ ไม่เคยกินเหล้าไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ไม่เที่ยวเตะ ไม่เล่นการพนัน ไม่เสพยา ผมว่าคนบนโลกใบนี้ที่จะหาแบบนี้ยากนะ แต่ผมคิดว่าคุณผู้ชมทำได้ เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกัน แต่ทำไมเรามีความแตกต่างกัน เช่นเดียวกันครับ เราขยันทำมาหากินแต่ทำไมเราจนกว่าเขา หรือทำไมคนบางคนทำนิดหน่อยแต่เขารวยได้ หรือคนบางคนโกงแล้วโกงอีก แต่เจริญรุ่งเรือง คนที่ซื่อสัตย์ยุติธรรม แต่ทำไมอยู่กับที่ แล้วก็ไม่รวยแบบเขา เพราะว่าเราไปวัดความรวย ความสำเร็จของคนจากสิ่งนี้ไม่ได้ที่ผมบอก มันไม่จีรังไงครับ มันไม่ยั่งยืน ในยามที่เขาโกงเหมือนข้าราชการ หรือรัฐมนตรี สส สว หรือข้าราชการ นายกเทศบาลหรือทุกที่อบจอบตที่โกงอ่ะ ที่โกงนะครับ เราก็จะเห็นเขาร่ำรวยมีลูกน้องตามติดเป็น10เป็น20เป็น100เขาเลี้ยงคนได้ขนาดนี้เขาต้องใช้เงินนะ แต่เราก็เห็นว่าเขาก็ถูกสาปแช่งเนาะ ฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จของเขาคืออำนาจและเงิน แต่เขาไม่มีความสุขหรอกครับ เพราะว่าเขากลัวคนจะมาเอาอำนาจและเงินของเขาไป คุณผู้ชมนี่ยิ่งโชคดีนะ ถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร แค่ทำตัวเองให้สมบูรณ์แบบ ผมว่ามันสมบูรณ์แล้ว เพราะชีวิตของคนเราไม่ต้องไปแข่งกับใคร ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ความสมบูรณ์ก็คือการไม่มีหนี้สิน การไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ